อ๋อพี่คะ ขอดูเสื้อลายที่แขวนโชว์อยู่หน่อยได้ไหมคะ ตรงนั้นนะคะ
ไม่เห็นเหรอว่าปิดร้านละ กำลังจะออกไปกินข้าว
ตัวนี้ไม่สวยเนาะ แม่ค้าอะไรอ่ะ พูดจาแย่วันหลังไม่ต้องมาแล้วร้านเนี้ย
พี่คะ คือเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
1,500
โห ทำไมมันแพงจังอะ
แพงก็ไม่ต้องซื้อ ร้านนี้ขายเฉพาะคนมีเทสเท่านั้น
เฮ้ยน้อง เมื่อกี้น้องเอาเสื้อไปเซ็ตยาทาเล็บที่เท้า แล้วไปแขวนขายต่ออย่างนี้ได้ยังไง
เสื้อในร้านมีตั้งเยอะ ก็ซื้อตัวอื่นสิ
โห เห็นคาตาแบบเนี้ยไม่มีใครเขาอยากซื้อตัวอื่นหรอก
ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ แล้วใครสั่งให้พี่เข้ามาในร้านล่ะ
แม่ค้าปากอย่างนี้ไงแล้ว ถึงไม่มีใครเข้าร้านอย่างเงี้ย มีนานแล้วเดี๋ยวก็เจ๊ง
อะ แล้วมันไปเจ๊งมันหัวแกหรือไงฮะ